New NoRmal School ชีวิตวิถีใหม่ในโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว มีความใส่ใจในสุขภาพของนักเรียนของเรา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนได้ดูแลจำนวนรถรับส่งนักเรียนในโรงเรียน โดยให้มีการรักษาระยะห่างของที่นั่งในรถรับส่ง ไม่แออัดจนเกินไป นั่งแบบเว้นที่รักษาระยะป้องกันโควิด สิบเก้า จัดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้คอยบริการนักเรียน นักเรียนสามารถเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้วได้สามช่องทาง ช่องทางที่หนึ่ง ประตูหนึ่ง ด้านหน้าโรงเรียน ช่องทางที่สอง ประตูสาม ไฟแดงซอยโรงเลื่อย และช่องทางที่สาม ประตูสี่ ด้านหลังวัดสระแก้ว โดยทุกประตูจะปฏิบัติตามขั้นตอนสี่ขั้นตอน เมื่อนักเรียนลงจากรถรับส่ง ให้เดินเป็นแถวเข้าบริเวณโรงเรียน โดยมีการเว้นระยะห่างตามจุดที่โรงเรียนกำหนดไว้ แล้วเดินไปยังจุดคัดกรอง ผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียน จอดรถรับส่งนักเรียนบริเวณจุดรับส่งนักเรียน นักเรียนสแกนบัตรประจำตัวนักเรียนในระบบสคูลไบทุกวัน เวลาเข้าออกจากโรงเรียน คุณครูเวรประจำวันกล่าวต้อนรับนักเรียน แล้วนักเรียนเดินไปยังจุดคัดกรอง เมื่อผู้ปกครองส่งบุตรหลานแล้ว ให้ขับรถออกตามทางออกของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว มีขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเข้ามาในบริเวณโรงเรียนของนักเรียน ภายใต้มาตรการการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การวัดอุณหภูมิร่างกาย นักเรียนที่มีอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ให้ผ่านไปยังจุดคัดกรองจุดต่อไป หากพบนักเรียนที่มีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ให้แยกออก คุณครูประสานผู้ปกครอง และหรือนำส่งโรงพยาบาลในลำดับต่อไป ขั้นตอนที่สอง การล้างเท้า นักเรียนล้างเท้าในอ่างล้างรองเท้า อ่างที่หนึ่ง ล้างสิ่งสกปรกออกจากรองเท้าที่ติดมาในระหว่างการเดินทางมาโรงเรียน อ่างที่สอง เป็นอ่างที่มีส่วนผสมของน้ำยาฆ่าเชื้อ จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ติดมากับรองเท้าของนักเรียน ขั้นตอนที่สาม การล้างมือ นักเรียนเหยียบเครื่องกดสบู่เหลว แล้วล้างมือตามขั้นตอน เจ็ด ขั้นตอน โดยระบบน้ำเป็นระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติ เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัส เช็ดมือด้วยผ้าเช็ดมือส่วนตัว และขั้นตอนที่สี่ การเดินผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อ นักเรียนค่อยๆเดินผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อ เพื่อฆ่าเชื้อที่ติดมากับเสื้อผ้าและร่างกาย เพื่อความปลอดภัยและการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า หลังจากนั้นคุณครูจะติดสติกเกอร์ให้กับนักเรียนที่ผ่านจุดคัดกรองแล้ว ในกรณีที่นักเรียนมีโรคประจำตัว เช่น โรคภูมิแพ้ หรือโรคหอบหืด ไม่ต้องเข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อ ระหว่างที่นักเรียนอยู่ในโรงเรียน มีแนวทางในการปฏิบัติตนดังนี้ การเดินในโรงเรียนจะไม่เกาะกลุ่ม เน้นความปลอดภัย ไม่กระจายโรค เดินเป็นแถว เว้นระยะห่างตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์หน้าห้องเรียนทุกห้องเรียน นักเรียนล้างมือบ่อยๆ โดยโรงเรียนมีจุดบริการอ่างล้างมือหลายจุดสำหรับนักเรียน โรงเรียนมีการแบ่งนักเรียนในห้องเรียนเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่ม A และกลุ่ม B สลับวันมาเรียน โดยจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร และเสริมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ควบคู่กันไป นักเรียนจะต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาในขณะที่อยู่ในโรงเรียน เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละวันแล้ว คุณครูประจำชั้นจะนำเครื่องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออัตโนมัติ มาฉีดพ่นน้ำยาทำความสะอาดในห้องเรียน และบริเวณจุดสัมผัสร่วมกัน เมื่อถึงเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน จะแยกออกจากกันในแต่ละระดับชั้น มีจุดล้างมือก่อนเข้าโรงอาหารอย่างเพียงพอ ทำสัญลักษณ์รอยเท้า รักษาระยะห่างก่อนรับประทานอาหาร รักษาระยะห่างในการนั่งรับประทานอาหาร ไม่ใช้ช้อน ส้อม แก้วน้ำ หรือของใช้ร่วมกับผู้อื่น ในช่วงเวลาพักกลางวัน จะมีนักเรียนแกนนำสุขภาพ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารในการดูแลตนเอง ข้อควรปฏิบัติตน ให้ปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีแหล่งเรียนรู้ตามจุดต่างๆในบริเวณโรงเรียน โดยผ่านเซ็นเซอร์เสียง จัดเตรียมห้องพยาบาลสำหรับนักเรียนที่มีความเสี่ยง พักรอก่อนพบแพทย์ ภายใต้การป้องกันและลดการกระจายของการแพร่เชื้อ เมื่อนักเรียนกลับถึงบ้าน ให้เปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำ และสระผมโดยทันที โรงเรียนได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เป็นประจำทุกเดือน โดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเมืองสระแก้ว สาธารณสุขอำเภอเมืองสระแก้ว และสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว ในการล้างและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว เคร่งครัดตามมาตรการการควบคุมของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ได้แก่ D M H T T A D Distancing เว้นระยะระหว่างบุคคล หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้อื่น M Mask wearing สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H Hand washing ล้างมือบ่อยๆ จัดให้มีจุดบริการเจลล้างมืออย่างทั่วถึงเพียงพอ T Temperature ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าใช้บริการ เพื่อคัดกรองผู้ใช้บริการที่อาจไม่สบาย T Testing ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และ A Application ติดตั้งและใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะก่อนเข้าออกสถานที่ทุกครั้ง โรงเรียนมีความตระหนักและเป็นตัวอย่างที่ดีในการรับผิดชอบต่อสังคม โดยส่งเสริม สนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Save Student Save Teacher Save Thailand มั่นใจคุณภาพ มั่นใจสุขภาพ มั่นใจอนุบาลวัดสระแก้ว